สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลการแข่งขันฟุตบอลเพียงเล็กน้อย พอให้ได้ติดตามผลกันครับ ซึ่งหลังจากที่สิ้นสุดมหกรรมฟุตบอลโลกกันไปแล้วบรรดาฟุตบอลลีกต่างๆ ก็จะเริ่มกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในเร็วๆนี้ ส่วนวันนี้ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องสโมสรกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันเป็นทาง เอ เอส โรม่าเอาชนะคาซาเพียนไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ มากันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ วีแกนเอธเลติกแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ มาที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีครับ ผลการแข่งขันเป็นเปรูจาเอาชนะเวเนเซีย สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกสเปน ผลการแข่งขันเป็นเลกาเนส เอาชนะเรอัลซาราโกซา สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มากันที่ผลฟุตบอลโรมาเนียดิวิชั่นหนึ่ง สเตโอบูคาเรสต์ เอาชนะโบโตชานีไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลอิสราเอลพรีเมียร์ลีกกันครับ คู่แรกฮาโปเอลเคยัตเสมอกับทางเซ็กเซียเนซิโอนาไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม มัคคาบีบีเนไรนาแพ้มัคคาบีเทลอาวิฟศูนย์ประตูต่อ สอง และคู่สุดท้าย มัคคาบีไฮฟาเอาชนะฮาโปเอลเบไนซักนิน สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลตุรเคียดิวิชั่นสองครับ อาดานาสปอร์แพ้เดนิสลิสปอร์ สอง ประตูต่อ สาม มาที่โปรแกรมฟุตบอลของวันนี้กันครับ โดยวันนี้จะมีโปรแกรมฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีม ลงทำการแข่งขันกัน สี่ คู่ คู่แรกนิวคาสเซิลจะพบกับบอร์นมัธ มิลตันคีดอนจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ เซาท์แฮมป์ตันพบลินคอล์นซิตี้ และวูฟแฮมป์ตันพบกับจิลลิงแฮม โดยทุกคู่จะเริ่มเตะพร้อมกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ และสำหรับวันนี้ก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup นัดแรก โดยวันนี้จะมีการแข่งขันกัน สอง คู่ คู่แรกกัมพูชาจะพบกับฟิลิปปินส์ ส่วนอีกคู่บรูไนจะพบกับทีมชาติไทยครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันครับว่าแชมป์เก่าอย่างทีมชาติไทยของเราจะสามารถป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ได้หรือไม่ เรามาลุ้นไปด้วยกันครับ และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันของคืนที่ผ่านมาครับ ส่วนผลการแข่งขันของวันนี้ ทางเราจะนำเสนอผลการแข่งขันทั้งหมดในเช้าวันถัดไปครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ